วันนี้นำทุกท่านมาที่โบราณสถานวัดเตาหม้อ เขตอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ในเขตวัดป่าหรือว่าเขตอรัญญิก วัดเตาหม้อเป็นวัดที่มีความน่าสนใจในพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร โดยชื่อของวัดนั้นก็มาจากในบริเวณวัดนั้นมีการค้นพบเตาถลุงเหล็ก มีเศษเหล็กอยู่รอบๆเตาในยุคช่วงเวลาของการบูรณะ จึงเป็นที่มาของชื่อวัดเตาหม้อสำหรับโบราณสถานที่อยู่ใกล้ๆกันก็จะมีโบราณสถานวัดหมาผี โบราณสถานวัดท้ายหนอง โบราณสถานวัดป่าแฝก อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก พร้อมๆกับอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ กับยูเนสโก ส่วนของโบราณสถานวัดเตาหม้อที่หลงเหลือนะครับ จะมีพื้นที่ด้านหน้าที่มีกำแพงแก้วล้อมรอบ ส่วนแรกจะเป็นพื้นที่วิหาร แล้วก็มีส่วนที่สองที่เป็นกำแพงแก้วล้อมรอบเช่นกัน ในส่วนที่เป็นมณฑปแล้วก็เจดีย์รายครับ ด้านบนฐานไพที จุดแรกที่เราจะเดินขึ้นไปชม ส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ส่วนที่เป็นวิหาร โดยรอบๆฐานไพทีเองก็มีกำแพงล้อมรอบนะครับ ซึ่งจะเรียกว่ากำแพงแก้ว ในส่วนของวิหารที่ตั้งอยู่ด้านบนนั้นมีมุกยื่นด้านหน้า แกนของโบราณสถานจะวางตัวในแนวแกนตะวันออกตะวันตก ส่วนด้านในของวิหารด้านหลังนั้นจะมีฐานประดิษฐานองค์พระพุทธรูปขนาดใหญ่นะครับ ตั้งอยู่ด้านท้ายของวิหาร เมื่อเราเดินขึ้นมาด้านบนวิหาร ก็จะเห็นส่วนพื้นที่ที่เป็นอาสนะสงฆ์อยู่ฝั่งซ้ายครับที่ยาวไปจนถึงฝั่งที่เป็นพระพุทธรูปด้านหลังครับ วัดเตาหม้อจึงมีความพิเศษที่น่าสนใจก็คือ มีองค์พระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ด้านบนวัดอยู่ด้านบนวิหาร สององค์ขนาดใหญ่ องค์พระพุทธรูปก็มี ฐานหกเมตรสูงสิบเมตรนะครับ โดยที่ใช้ศิลาแลงเป็นวัสดุหลัก ในการสร้างแล้วก็มีการโอบปูนเข้าไปเป็นชั้นๆ จนได้รูปทรงที่เหมาะสมสวยงามลงตัว การมีฐาน พระพุทธรูปหลงเหลือ ให้เราได้ชม สองฐาน ตามคติความเชื่อ ก็มีการสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเรื่องของ พระพุทธเจ้า องค์ปัจจุบันและก็อดีตพระพุทธเจ้า ครับนี่คือ คติความเชื่อในการสร้างพระพุทธรูปด้านบนวิหารถึงสององค์ ที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือในเขตวัดป่า และพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร จะมีที่นี่ที่เดียวที่เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยสององค์ ประดิษฐานอยู่ด้านบนวิหาร วัดอื่นๆจะมีฐานชุกชี แล้วก็ร่องรอยพระพุทธรูปองค์เดียว องค์พระพุทธรูปที่ได้ชม ในคลิปนี้ก็ได้รับการบูรณะเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนใดที่พังทลายลงก็ได้รับการนำมาต่อมาวางเรียงให้เกิดเป็นรูปทรงองค์พระพุทธรูป ส่วนหนึ่งก็เกิดจากการที่ยุคของการล่ากรุสมบัติ ล่ากรุพระเครื่องนั้นนะครับ ก็มีการพังเจาะ เพื่อค้นหา กรุพระ ครับเราลองดูลักษณะของการโอบปูนเข้าไปนะครับ ทำให้องค์พระพุทธรูปก็จะ ไม่หลงเหลือ ซึ่งถ้าปล่อยไว้ตามธรรมชาติเราก็น่าจะได้เห็นความสมบูรณ์มากกว่านี้ นี่คือผลพวงของการล่า พระเครื่องล่ากรุสมบัติ ในยุคเมื่อสักร้อยปีคืนไปนะครับ เมืองกำแพงเพชรก็ได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่ ทุกคนจะเดินทางมา ที่เมืองเก่าเพื่อมาหาสมบัติที่นี่ พื้นที่ที่สองครับที่อยู่ด้านหลัง ที่มีกำแพงแก้วล้อมรอบ เป็นพื้นที่ที่มีมณฑป ลักษณะของมณฑปจะ เป็นห้องขนาดใหญ่มีทางเข้าหนึ่งทาง มีผนังหนาอีกสามด้านครับ ลักษณะมณฑปจะนิยมสร้างในยุคสมัยสุโขทัย เมืองกำแพงเพชรเองก็มีรอยต่อของสุโขทัยตอนปลาย ครับ โดยที่ที่นี่สันนิษฐานอายุไว้ที่ช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง แบบกว้างๆนะครับ ก็คือช่วงปีพศหนึ่งพันเก้าร้อย สองพัน สองพันหนึ่งร้อย นะครับ ผมให้ท่านได้ชม ส่วนที่เป็นมณฑปมองจากด้านบน ซึ่ง ก็จะมีส่วนที่เป็นฐานประดิษฐานองค์พระพุทธรูปด้านใน ครับ นี่คือห้องมณฑป หลังใหญ่หลังที่หนึ่งนะครับ มณฑปจะทำหน้าที่แทนเจดีย์ประธานนั่นเองนะครับ พอมองเลยด้านหลังไปอีกนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ถัดไปที่มีมณฑปอยู่ด้านหลัง ของมณฑปหลังใหญ่ด้วย ในส่วนของมณฑป หลังที่สองที่อยู่ติดกันครับด้านหลังพบว่า เป็นห้องที่ ไม่มีทางเข้าออกครับ พื้นที่ส่วนนี้จะเห็นว่าเป็น พื้นที่ที่ไม่มีทางเข้าออกจะเข้ามาได้ก็ต้องเข้ามาผ่านช่องทางของมณฑปหลังใหญ่ ก็มีอาจารย์ท่านสันนิษฐานไว้นะครับว่า ห้องนี้น่าจะเป็นห้องกรุสมบัติ หรือกรุพระเครื่องเป็นห้องที่มีความสำคัญ เป็นห้องที่ปิด ไม่มีทางเข้าออก ครับส่วนนี้นะครับเป็นลักษณะทรงเดียวกัน มณฑปต่อมาด้านหลัง แล้วก็เมื่อเดินต่อมาในแนวแกนเดียวกัน ก็จะพบว่ามีมณฑปหลังเล็ก ความน่าสนใจของวัดเตาหม้อก็อยู่จุดนี้แหละครับ มีมณฑปถึงสามหลัง เมื่อเราเดินจากมณฑป ตรงเข้าไปด้านใน มณฑปหลังเล็กนี้นะครับ ด้านหลังเป็นตำแหน่งที่ สันนิษฐานว่าเป็นโพธิมณฑล คือตำแหน่งที่ปลูกต้นศรีมหาโพธิ์ โดยมีศิลาแลงเป็นแท่ง ขนาดใหญ่หนา ตั้งเป็นกำแพงรอบ แล้วก็มีส่วนที่เป็นทับหลังวางเทินด้านบน จุดนี้ที่สันนิษฐานว่าเป็น ตำแหน่ง ปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ หรือว่าเรียกว่าโพธิมณฑล ก็จะตั้งอยู่ด้านหลังของมณฑป ในขณะที่มณฑป ก็จะเปรียบเสมือนเป็นกุฏิของ องค์พระพุทธเจ้า เพื่อพักผ่อนพระวรกาย ที่เรียกว่าคันธกุฎี ตำแหน่งการวางอยู่ในแนวตะวันออกตะวันตก ศิลาแลงค่อนข้างจะ มีขนาดใหญ่ก้อนใหญ่ครับ แล้วก็มีความสมบูรณ์ ได้รูปทรง นี่คือสิ่งที่ ผมได้กล่าวถึงความน่าสนใจ ของ โบราณสถานวัดเตาหม้อ อยากให้ท่านได้มาชม ถ้าได้ไปดูคลิปของท่านอื่นๆหลายๆท่านก็จะเห็นภาพจุดนี้อยู่ที่วัดนี้เองครับ จุดที่เป็นโพธิมณฑล อยู่ที่วัดเตาหม้อ เมื่อเรามอง จากด้านหลัง ทิศตะวันตกย้อนกลับไปนะครับ เราจะเห็นมีเจดีย์ราย ตั้งเรียงรายอยู่รอบๆครับ ทั้งสองข้างของมณฑป เป็นฐานของเจดีย์ราย คำว่าเจดีย์รายก็คือเจดีย์ที่บรรจุอัฐิหรือ สิ่งของมีค่าเช่นพระเครื่องครับที่มีการ สร้าง เติมขึ้นมารอบๆเจดีย์ประธานโดยที่ ที่นี่ วัดเตาหม้อ จะมีมณฑปทำหน้าที่เป็นประธานหลักแทนเจดีย์ประธาน ก็จึงมีส่วนที่เป็นเจดีย์รายอยู่รอบๆมณฑปนั่นเองครับ จะเห็นการวางที่เป็นระเบียบแนวแกนครับตะวันออกตะวันตกไล่มาตั้งแต่ วิหาร ครับ คำว่าเตาหม้อนั้นก็มาจากการที่มีเตาถลุงเหล็ก ที่เป็นเหล็กเนื้อดี ในเรื่องขุนช้างขุนแผน ก็กล่าวถึงการนำเหล็กเนื้อดีไปทำดาบฟ้าฟื้น โดยนำไปจากเมืองกำแพงเพชร นั่นคือเรื่องราวใน ขุนช้างขุนแผน เราจะเดิน ลัดเลาะเพื่อไปชมส่วนที่เป็น เตาหม้อ ซึ่งก็เป็นที่มาของชื่อโบราณสถานวัดเตาหม้อ ส่วนของเตาจะตั้งอยู่ทางทิศตะวัน ทิศใต้ครับ ทิศใต้แล้วก็ตะวันตกเฉียงใต้ เมื่อเราเดินออกมานอกกำแพงแก้วครับ ไปทางด้านทิศใต้ ก็จะเริ่มปรากฏให้เราได้เห็นส่วนที่เป็น เตาถลุงเหล็ก หลักฐานที่ยืนยันว่ามีเหล็กก็คือช่วงของการบูรณะจะพบว่ามีเศษเหล็กเนื้อดีจำนวนมากอยู่รอบๆเตา ครับที่นี่มีหลายเตา มีเตาที่เปิดให้เราได้ชมโครงสร้างด้านในครับ ส่วนที่เห็นนี้ คือเตาถลุงเหล็กครับ เตาแรกที่ ได้ชมนี้จะมีการเปิดเตาครึ่งหนึ่งนะครับ วัดเตาหม้อนั้นเข้ามาชมต้องเดินทางตั้งใจเข้ามาหน่อยนะครับเนื่องจาก จะอยู่ห่างๆจากกลุ่มโบราณสถาน หลักๆที่ได้รับความนิยม เช่นพระศรีอิริยาบถ ครับหรือโบราณสถานวัดสิงห์วัดพระนอน ครับนี่คือด้านในของเตานะครับ ในขณะเดียวกันก็จะมีเตาที่ทางอุทยานประวัติศาสตร์ไม่ได้ เปิดออกนะครับ เป็นเตาที่ยังคง มีความสมบูรณ์ ในเชิงโครงสร้าง โดยรอบ เพื่อเทียบเคียงกับเตาแรกที่เราได้ชม ครับ รอยต่อของวัดเตาหม้อก็จะเลยช่วงปลายของสุโขทัย มาที่อยุธยาตอนกลางแล้วเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้สูงที่ การทำอาวุธต่างๆนั้นก็จะใช้เหล็กเนื้อดีจากวัดเตาหม้อนะครับ ทำเป็นอาวุธเมืองกำแพงเพชรเองก็เป็นเมืองหน้าด่านของ อยุธยานะครับ กับล้านนา จะอยู่ตรง กลางในการยกทัพขึ้นเหนือ รวมทั้งอยุธยากับหงสาวดีจุดนี้คือ วงกลมนี้คือฐานของเตา ครับฐานของเตาที่หลงเหลือ เราชมตำแหน่งของเตานะครับเทียบเคียงกับส่วนที่เป็นกำแพงแก้ว และเมื่อเดินลัดเลาะไป ด้านทิศตะวันตกครับก็พบว่ามี ส่วนที่เป็นร่องรอยของฐานเตา ถลุงเหล็กนั้นหลงเหลืออยู่อีก ครับอีกสามฐาน ครับให้ได้ เดินมาชมอย่างครบถ้วน แล้วก็ชมสภาพแวดล้อมที่ ร่มรื่นครับของวัดเตาหม้อไปด้วยนะครับ ครับนี่คือส่วนฐานเตาที่หลงเหลืออยู่ เฉพาะฐานครับ ก็เป็นร่องรอยเมื่อครั้งที่มีการบูรณะ วัดเตาหม้อ โอ้มีเพิ่มเติมอีกนะครับเลยไกลไป ด้านต้นไม้ก็จะมีวงกลมอีก ครับนี่คือจุดที่ให้ได้ชม ส่วนของเตาถลุงเหล็กครับ ส่วน ทิศตะวันตกเฉียงใต้ที่ห่างไกลออกมาสักนิดหนึ่งนะครับ ที่สันนิษฐานว่าเป็นพื้นที่เขตสังฆาวาสหรือเขตของพระสงฆ์ ก็พบว่ามีฐานที่เป็น เหมือนฐานศาลานะครับ มีศิลาแลง เป็นลักษณะเหมือนฐานศาลาอยู่หลายหลัง ครับตั้งอยู่ในพื้นที่ ที่ห่างออกมาจากเขตพุทธาวาส เขตพุทธาวาสคือพื้นที่บริเวณที่เป็น มณฑปแล้วก็วิหารที่มีกำแพงแก้วครับ ผมเดินห่างออกมาก็พบว่ามีส่วนที่เป็นฐานศาลา เพื่อให้ท่านได้ชม โดยรอบนะครับนี่คือพื้นที่ที่สันนิษฐานว่าเป็นเขตของพระสงฆ์ หรือว่าเขตสังฆาวาส เราจะเดินชมพื้นที่รอบๆด้านหลังครับ ผมเดินเชื่อมออกมาจากจุดที่เป็นเขตสังฆาวาสสักครู่หนึ่งนะครับเขตที่มี ฐานศาลา เราจะเดินอ้อมไปยังด้านทิศเหนือ ที่มีบ่อน้ำศิลาแลงนะครับเป็นบ่อน้ำโบราณ และก็ถือโอกาสได้ชม มุมสูงจากด้านหลัง จากทิศตะวันตก ของโบราณสถานวัดเตาหม้อ ก็ย้ำข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับข้อมูลที่น่าสนใจก็คือเป็นโบราณสถานที่อยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง อยู่ในเขตอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรเขตอรัญญิก เมืองมรดกโลกที่ต้องบอกว่าถ้ามาเรียนรู้ แล้วก็ติดตามเรื่องราวต่างๆมาประกอบกันนั้น ก็จะยิ่งทำให้เราได้เชื่อมโยง อาณาจักรต่างๆนะครับ สุโขทัยตอนปลายอยุธยาตอนกลาง ครับมองมุมนี้ก็จะเห็น โบราณสถานวัดเตาหม้อแบบครบถ้วน ในขณะเดียวกันข้ามถนน มานิดหนึ่งก็จะมีส่วนที่เป็น บ่อน้ำโบราณครับซึ่งก็มีอยู่ตามวัดต่างๆที่ใช้ในการอุปโภคบริโภค ในยุคอดีตนั้นก็จะมี น้ำ มีทางน้ำครับในพื้นที่ปัจจุบันทิศทางน้ำก็เปลี่ยนไป ก็จะไม่มีน้ำ ขัง อยู่ในบ่อน้ำโบราณ มีบางส่วนของศิลาแลงที่ ไม่สามารถนำประกอบกลับเข้า ในพื้นที่โบราณสถานได้ก็จะมีการนำมากองไว้ ครับ บริเวณชายป่า เราจะพบเห็นลักษณะนี้จำนวนมากเนื่องจาก การเวลาก็ทำให้ผุพัง ส่วนหนึ่งก็ไม่สามารถจะระบุตำแหน่งได้นะครับ ในช่วงของการบูรณะ โบราณสถานก็ จะไม่ได้นำกลับเข้าไปประกอบใน โบราณสถานหลักครับเราจะเห็นลักษณะแบบนี้นะครับ เทียบกับตำแหน่งของ ส่วนที่เป็นแกนหลักของโบราณสถานวัดเตาหม้อ ช่วงท้ายของคลิปครับก็ขอ บุญบารมีของบรรพบุรุษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของสถานที่โบราณสถานวัดเตาหม้อ ได้คุ้มครองพี่น้องทุกท่าน คุ้มครองพี่น้องชาวไทยได้ปลอดภัย ให้พบแต่ความสุขความ ปิติยินดี ให้พบแต่ความมั่งคั่งมั่นคง เราจะกลับมาชมโบราณสถาน วัดเตาหม้อ เรื่อยๆ ตามช่วงเวลา ต่างๆ ก็จะได้ชมบรรยากาศและแสงสีสันต่างๆแตกต่างออกไป หวังว่าข้อมูลที่นำเสนอวันนี้นั้น ก็จะทำให้ท่าน วางแผนมาชมมรดกโลก กำแพงเพชร ที่เป็นมรดกโลกร่วมสมัยกับมรดกโลกสุโขทัย มรดกโลกศรีสัชนาลัย มา เรียนรู้เรื่องราว ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นส่วนหนึ่ง ของการส่งเสริม การท่องเที่ยว การอนุรักษ์ สิ่งที่ดีงาม ที่เป็นประวัติศาสตร์ สำหรับคลิปวัดเตาหม้อ ลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีทุกท่านครับ